พึ่งพากันตั้งใจสำรวมใจของตนให้แน่วแน่อย่าให้ใจมันวอกแวกเรามันเคยเป็นวอกเป็นลิงมาแล้วนับชาติไม่ทวนเมื่อมาได้เกิดเป็นคนแล้วก็อย่าให้มันมี อย่าเอานิสัยลิงนั้นติดมาให้เอาทิ้งเสียใจที่กลับกรอกหลอกหล,ลอนเนี่ยก็ต้องฝึกตนให้เป็นคนมีความสัตย์ความจริงอยู่ในใจนี่เราได้เกิดเป็นคนมาแล้วเราต้องยึดเอาความสัตย์นั้นนะมาไว้เป็นเพื่อนกับชีวิตของตน คนใดถ้าไม่เคารพต่อความสัตย์แล้วทำอะไรก็ไม่สำเร็จศึกษาเล่วเรียนก็ไม่สำเร็จภาวนาสมาธิก็ไม่สำเร็จรักษาศีลก็ไม่บริสุทธิ์ได้ทิ้งความสัตว์ด้อย่างเดียวแล้วไม่ไหวเลยแม้การปฏิบัติสมถภาวนาขอเหมือนกันนะ ถึงเวลานั่งสมาธิภาวนาก็ต้องนั่งอย่างนี้นะเว้นเสียแต่มันเจ็บป่วยไม่สามารถที่จะนั่งได้หรือว่ามันดั่งนั่งได้ชั่วระยะหนึ่งก็เอาอ่อานี่ตั้งใจลงไว้นี่เรากำหนดกันว่าสามทุม ให้ปิดไฟแล้วทำความเพียรทางจิตใจแต่สังเกตดูบางกุฏิบางหลังในยังจุดไฟอยู่ไม่เปิดไฟฟ้าก็จุดไฟเทียนเลยสามทุ่มไปถึงสี่ทุ่มนู่นอันนี้มันละเสียซึ่งความสัตว์มันก็ก้าวหน้าไปไม่ได้เลย การปฏิบัติทางจ,จิตใจก็ตั้งแต่ย่ำค่ำไปจนถึงสามทุ่มนี่จะทำธุระอะไรก็ทำลงไปแต่ว่าต้องทำธุระในการดูหนังสือบ้างท่องเบาๆบ้างเท่านั้นจะทำอย่างอื่นไม่ได้เช่นถักตีนบาทนี่ไม่ได้ไม่ใช่ธุระที่จะไปทำ ถ้าหาว่ามีกิจที่จะท่องบนหรือจะดูหนังสืออย่างนั้นแล้วก็ทำไปตั้งแต่หัวค่ำไปจนถึงสามทุ่มเมื่อถึงสามทุ่มเราก็ปิดไฟทําความเพียรทางจิตใจนี่มันพอดีพอดีแล้วนี่นะเอาทําความเพียรอยู่ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็สี่ทุ่มก็จําวัดพอตีสองก็ตื่น ขึ้นทำความเพียรอตีสามครึ่งก็เตรียมตัวมาศาลาพร้อมเพียงกันทำวัดสวดมนนั่งสมาธิภาวนารวมหมู่กันไปจนสว่างอย่างนี้มันก็นับว่าเป็นอุบ,บายวิธี ที่ดีอยู่แล้วนะไม่ควรที่จะไปให้พลาดจากข้อวัดปฏิบัติเหล่านี้เพราะมันเป็นการฝึกใจไม่ให้มันละหลวมถ้าหากว่าไม่ได้ทำความเพียรติดต่อกันไปอยู่อย่างนี้ใจมันอาจจะเลื่อนลอยไปในที่อื่นนู่นนะมันสงบลงไม่ได้เพราะสำหรับผู้ ฝึกใหม่ผู้ที่ยังพึ่งตนเองไม่ได้นะมันก็ต้องได้พึ่งหมู่ต้องฝึกรวมหมู่ไปก่อนความหมายมันเป็นอย่างนั้นทีนี้สำหรับผู้ที่สามารถพึ่งตนเองได้แล้วอย่างนี้แม้จะทำความเพียรด้วยตนเองมันก็เป็นไปได้แต่ผู้ที่คิดว่าพึ่งตัวเองได้มันก็ต้องเผื่อหมู่วันนี้นะ ก็ต้องมานำหมู่เข้าไปมันก็ต้องอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวเราอยู่รวมกันเป็นหมู่เป็นพวกเพราะนั้นทำอะไรก็ต้องเพื่อต้องเพื่อคนหมู่มากเป็นอย่างนั้นต้องให้คิดไม่ใช่ว่าเราอยู่คนเดียวอ่ะเราอยู่ด้วยกันหมู่มากนั่นเนี่ยต้องคิดไว้ให้ดีเรื่องนี้นะ ทำอะไรอย่าไปคิดเอาแต่ตัวคนเดียวเราต้องคิดเผื่อหมู่เผื่อคณะอะเป็นอย่างนั้นอันนี้นะว่าเป็นความสามัคคีของคนหมู่มากซึ่งพระศา,าสดาได้ทรงสนับสริญเยินยอไว้ในพุทธภาษิตนั่นทรงแสดงถึงอานิสงส์แห่งความพร้อมเพียงสามัคคีกันหมนี่ หลายแห่งที่พระองค์เจ้าทรงตรัสไว้ความสามัคคีพร้อมเพียงกันละความชั่วทำความดีอะไรโมนี้นะก็จะเป็นไปเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนานี้ก็น,นับว่าเป็นความจริงอันบุคคลผู้ที่มีอินทรียบารมียังอ่อนอยู่นี่นะ เราจะมาทำความเพียรโดยลำพังตนเองให้มันก้าวไปได้นี่ไม่มีทางหรอกขอให้เข้าใจกันแล้วกันแม้เป็นนักบวชเนี่ยกับหมู่นั้นอย่างที่เห็นเห็นกันมาบวชมาแล้วหนีเตลิดเปิดเปิงไปไม่อยู่ในสำนักอุปชาอาจารย์เที่ยวไปตามอำเภอใจอย่างนี้ทั้งที่ทนไม่มีความรู้รอบตัวอะไรเลย ยังไม่ได้บรรเทากิเลสให้น้อยเบาบางเลยเอาผ้าเหลืองหุ่มตัวแล้วก็เที่ยวเปะไปอวดว่าตนได้บวชแล้วนำมีซ้ำพันยังนุ่งห่มผ้าสีกลักเข้าไปพายบาทแบกกรดต่จะใน้โทษโก้เก๋หลายชาวบ้านเห็นเข้านหูพระธุดงรู้นะอ่าอย่างนี้แหละเราอยากไปอวดชาวบ้านเขา บวชมาไม่กี่พันษาอย่างนี้นะมันเื่อมเพราะฉะนั้นให้พากันเข้าใจไว้การที่เราพักพร้อมสามัคคีกันพร้อมกันทำความเพียรอยู่อย่างนี้นะแล้วที่อยู่ที่อาศัยก็นับว่าพอได้อาศัยก็ไม่ใช่ฟุ่มเฟือยนักแล้วก็ไม่ใช่ผืดเคืองนักพอดีพอดีอย่างนี้แล้วเขนับว่ามันเป็นโอกาสอันดี ที่เราจะได้ประกอบความภาคเพียรพยายามละอาสวะกิเลสอันหมักหมมอยู่ในจิตใจนี่นะให้เบาบางออกไปการทำความเพียรน,นี่เราก็ต้องรู้จักกำลังของตัวเองรู้จักกำลังของกิเลสว่าถ้าตนเองกิเลสมันนะมันยังหยาบอยู่ มันมีกำลังกล้าอยู่เนี่ยการทำความเพียรมันก็ต้องเข้มงวดเข้าไปอ,อมันต้องให้รู้จักอย่างนั้นเราทำความเพียรขนาดนี้กิเลสมันไม่เบาบางลงเลยอย่างนี้นะก็ทำให้มันหนักเข้าไปขั้วนั้น <S <S 2> <S 2> อย่างนี้แหละไม่อย่างนั้นมันก็ทำให้กิเลสเหล่านั้นอ่อนกำลังลงไม่ได้ถ้ากำลัง ความเพียรหรือกำลังสติปัญญามันพอพอเท่าๆกับกำลังกิเลสอย่างนี้นะมันจะไปกำจัดกิเลสให้เบาบางลงได้อย่างไรล่ะเพราะกำลังมันเท่ากันอะ่ะต้องให้คิดต้องสังเกตดูตัวเองอย่างนั้นเมื่อรู้ว่ากำลังสติกำลังสมาธิกำลังปัญญายัางอ่อนอยู่อย่างนี้ มันยังสู้อำนาจกิเลสไม่ได้เราก็พยายามทำความเพียรเข้าไปฝึกสติให้มันแก่กล้าเข้าไปการฝึกสติก็หม,มายความว่าเราเดินไปก็มีสติกำหนดรู้ตัวว่าตัวเดินไปอยู่รู้กายรู้ใจอยู่ไม่ไปรู้เรื่องอื่นพยายามระลึกเข้ามาดูกายดูใจอยู่อย่างนั้นนี่การฝึกสติ ให้มันมาอยู่กับตัวนะอันสตินั้นมีอยู่ทุกคนนั่นแหละแต่ว่ามันระลึกไปทางอื่นนู่นมากกว่าที่จะระลึกเข้ามาหากายหาจิตนี่เมื่อเราลงมือปฏิบัติลงไปแล้วอย่างนี้เราจะต้องพยายามระลึกเข้ามาหากายหาจิตนี่ให้มากกว่าที่เราจะระลึกไปภายนอกนู่นนี่คําว่าปฏิบัติเข้มงวดเข้าไป มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น <c oughs> สัำปะชัญยะก็มาทำความรู้กายรู้จิตตัวเองอยู่นี่รู้กายเห็นกายมันจะแตกจะดับอยู่ถึงมันไม่แตกไม่ดับในขณะน,นี้ต่อไปมันก็แตกก็ดับต่อไปมันก็แปรปรวนไปไม่ใช่มันจะไปเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่อย่างนี้ตลอดไปก็ต้องดัมลิตรีตอง ิจารณาให้มันรู้ให้มันเห็นความเป็นไปของอัตภาพร่างกายอยู่อย่างเนี้เมื่อมันเห็นอยู่อย่างนี้กิเลสท,ที่มันจะคุกคามจิตใจให้เลื่อนลอยไปนั่นมันมันก็อ่อนกำลังลงก็เพราะว่าใจมันเห็นมันเห็นร่างกายนี่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนอย่างนั้นมันก็เบือ่อ มันก็เบื่อก็นายอมันเบื่อนายตรงไปมันก็คลายความกำหนัดยินดีออกไปมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่ากลัวว่าจะให้จิตอันนี้เนะี่ยมันเบื่อมันหน่ายเนี่ยมันก็ต้องทำความเพียรเพ่งพิงพนิษเอาจริงจังเลยทีเดียวไม่ใช่ว่าเพียงเพ,เพียงพิจารณานิดหน่อยแล้วมันจะเบื่อจะหน่ายเนี่ยไม่แล้ว ต้องเอาจริงๆต้องนอนพอประมาณเนี่ยเอาเวลาลุกขึ้นทำความเพียรมากกว่าการหลับนอนนี่ต้องตั้งใจลงอย่างนั้นจริงๆนะมันยิงค่อยจะเห็นโทษของกิเลสตัณหาและเบื่อหน่ายในอัตภาพร่างกายอันเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเนี่ย มันไม่มีอะไรนะมันไม่มีอะไรที่ว่าเป็นเรื่องที่จะให้เราดำเนินไปไม่ได้การปฏิบัตินี่นะมันอยู่ที่ความขยันหมั่นเพียรความเอาใจจดจอ่ออันนี้แหละสำคัญนะไม่มีอะไรที่เศษซึ่งว่าจะไปอยู่ลี้ลับซับซ้อนอันไม่สามารถที่จะมองเห็นได้อย่างนี้ไม่มี เรามองเห็นได้อยู่นะแต่เพราว่าใจนี่สิมันไม่ยอมเบื่อหน่ายความไม่เที่ยงของร่างกายเนี่ยใครๆก็ยอมรู้จักทางนั้นแหละก็มันแปรปวนมันวันไหวไปมาปรากฏชัดๆอยู่ทุกคนเลยแต่จิตที่สิมันไม่ยอมเบื่อหน่ายร่างกายอันนี้นะเนี่ยปัญหาที่สำคัญนะ ดังนั้นเราจรึงต้องพยายามนะ,ะพยายามทำอย่างไรจิตนี่มันถึงจะเบื่อหน่ายต่อความเป็นอยู่ของร่างกายอันนี้อย่างนี้พระบางท่านบางองค์ท่านก็ทรมานตนเอาจนให้มันเห็นทุกข์เท่าภูเขาเรากอนีอ่อย่างนั้นเมื่อมันเห็นทุกข์ขึ้นมาอย่างรุนแรงเช่นนั้น มันก็จึงมาเพ่งดูแลเห็นร่างกายนี่ยมันแปรปวนไปกระทบกระทั่งกับจิตนี่อยู่ตลอดเวลาไปอยู่นี่มันจะได้เกิดนิพพิธาความเบื่อหน่ายในทุกข์อันมีอยู่ในร่างกายนี้เพราะฉะนั้นจึงว่ามันไม่มีอะไรที่เราจะไปพูดกันให้พิเศษอะไรหมู่นี้ไม่มีเพราะว่า พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนพุทธบริษัททั้งหลายส่วนมากอย่างที่ในธรรมวัดเช้าเนี่ยน,นะ,ะบะหุลาปวัตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังมุนีนี่แหละพระพุทธมีภาคเจ้าทรงแสดงธรรมแก่พุทธบริษัททั้งหลายส่วนมาก ก็ย,ยกขันห้านี่เนี่ยขึ้นแสดงตักเตือนให้พุทธบริษัททั้งหลายได้มีสติสมบัญิะระลึกเข้ามาดูขันทั้งห้าอันนี้มาสำรวมจิตใจของตนให้ตั้งมั่นลงไปแล้วก็เพ่งพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงของสังขารร่างกายอันนี้ด้วยปัญญาของตัวเองนะเดีเพ่งพิจารณาดูขันห้านี้ ให้เห็นว่ามันเป็นทุกข์มันทนได้ยากทนลำบากทนอยู่ไม่ได้แปรปวนไปอยู่อย่างนั้นลักษณะอาการที่มันแปรปวนไปอยู่อย่างนั้นนั่นแหละคือทุกข์คือความทุกข์ของร่างกายนี่ทรงแนะนำเพื่อจะให้พุทธบริษัททั้งหลายได้เห็นทุกข์ในร่างกายอย่างนี้บัดน,นี้เราได้พิจารณาเห็นทุกข์ในร่างกายอันนี้หรือไม่เนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของเราทุกคนจะต้องพิจารณาตัวเองดูว่ามันมันยังเห็นบ้างไหมเห็นทุกนี่นั่นทุกกายอะ่ะแล้วก็ทรงสอนให้พุทธบริษัทธนายพิจารณาลงไปสิง่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราไม่ใช่ของใคร มาอยู่ในบังคับบัญชาของผู้ใดทั้งนั้นเลยอย่างนี้นะเคยคิดไหมเคยเพ่งพิจารณาเห็นอนัตตาแจ่มแจ้งในใจไหมอันบนี้นะเป็นหน้าที่ของเราทุกคนจะต้องเพ่งทวนกระแสะจิตเข้ามาหากายหาใจตัวเองอ แล้วก็มาตั้งปัญหาถามตัวเองเข้าไปเห็นหรือ,อยังละ่ะลักษณะอาการของขันห้ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นี่จิตนี่มันจะว่ายังไงอ่ะมันไม่ใช่เป็นเรื่องลี้ลับอะไรนะ,ะมันมีประจักษ์พยานอยู่จริงๆนี่นะเอาน้ำมาทนั่นเป็นธรรมที่ไม่มีรูปร่างก็จริงอยู่หรอก แต่เราก็รู้ได้ด้วยสัมผัสนีกายกับจิตสัมผัสกันเข้าอย่างนี้นะมันก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่ทุกข์ไม่สุขบ้างนี่ท่านก็เรียกว่าเวทนาเวทนาคำนี้นะแปลว่าจิตสวยอารมณ์ไม่ใช่เป็นเรื่องลี้ลับอะไรนั่นแหละจิตสวยอารมณ์ที่ที่มันสัมผัสกับร่างกายนั่นนะ่ะ เมื่อร่างกายนี่แปรปวนจิตมันก็เสวยอารมณ์อันแปรปวนวันไว้ไปมาเนี่ยท่านก็วันยัดว่าทุกขวเวทนาเพราะว่ามันเหลือทนนะ่ะทนอยู่นิ่งนี้ไม่ไหวจิตใจนี่นะ่ะเมื่อร่างกายนี่มันแปรปวนกระทบกระทั่งแล้วจิตนี่ก็วันไว้ไปมานี่ในที่สุดมันก็เลยเป็นทุกข์ทั้งทางกายและทางจ,จิตใจเป็นอย่างนั้น เนี่ยเรื่องลักษณะอาการในความทุกข์นะมันก็ปรากฏอยู่อย่างนี้นะไม่ใช่ว่ามันลี้ลับเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้เลยไม่ใช่ถ้าเราควบคุมจิตใจให้ตั้งอยู่ภายในได้แล้วอย่างนี้มันเห็นทุกข์ตรงๆอ,อยู่เลยอะ,อ,ะอย่างนี้แหละเว้นเสียแต่บุคคลผู้ที่มีใจเลื่อนลอยใจไม่ตั้งมั่นอยู่ภายในแล้ว มันก็ไม่เห็นแหละไม่เห็นทุก์เป็นอย่างนั้นทุกอย่างเช่นว่าเจ็บปวดทุกขเวทนาได้มาแล้วก็ส่งใจออกไปพร้อมกับร้องครวญครางเข้าไปอย่างนี้มันก็ได้แต่แค่เป็นทุกขอย่างเดียวไม่มีปัญญาที่จะมากำหนดรู้เท่าทุก์ตามเป็นจริงนั้นเลยนี่มันอย่างนี้เรียกว่าใจมันไม่ตั้งอยู่ภายในแล้ว มันส่งไปข้างนอกแล้วมันไม่รู้เท่าทุกข์ใจก็เลยเป็นทุกข์สารวนหม่นหมองไปกับร่างกายนี้เลยอมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะทีนี้ถ้าว่าเราไม่ควบคุมจิตให้ตั้งอยู่ภายในนี่เอามันจะเจ็บจะปวดยังไงมันจะร้อนจะหนาวอย่างไรเราก็ควบคุมจิตนี้ให้เพ่งดูทุกข์อันมันปรากฏอยู่ภายในเนี่ยให้มันเห็น ชัดๆอยู่อย่างนั้นแหละถ้ามันเห็นทุกข์อยู่ภายในนี้อย่างเนี้มันจะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมาเลยเห็นลงไปว่าการที่จิตมาอาศัยอยู่กับของไม่เที่ยงเนี่ยมันแสนทุกข์แสนยากแสนลำบากจริงๆนี่เมื่อมันเห็นอย่างนี้มันก็เบื่อแล้วแต่เราตัวเองแหละควบคุมตัวเองไม่ให้มันหนีทุกข์เมื่อทุกข์บังเกิดขึ้นแล้ว ต้องสู้สู้เพื่ออะไรเราเพื่อที่จะให้มันรู้ทุกข์จริงๆแล้วมันจะได้เบื่อมันอย่างนี้แหละแต่ถ้าหนีทุกข์บ่อยๆแล้วมันไม่เบื่ออ,อถ้าถ้ากําหนดจิตอยู่ภายในนี่มันรู้แต่เวทนาทุกขเวทนา,ทาต่างๆนี้เอาถ้าได้ส่งใจออกไปคิดโน่นคิดนี้ไปเพลินกับเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปแล้วก็ลืมทุกข์ไป พักหนึ่งอย่างงี้นะถ้าทำอย่างนั้นแล้วมันไม่เห็นทุกข์เลยมันไม่เห็นทุกข์ทุกข์มันก็ติดตามไปเราจะส่งจิตไปฟากฟ้าแดนดินที่ไหนก็ตามเลยทุกข์มันก็ตามรังควนไปอยู่อย่างนั้นไม่ใช่ว่าส่งจิตหนีไปแล้วมันจะไม่เป็นทุกข์เลยไม่ใช่เพราะมันมันมีสายสัมพันธ์กันอยู่ถึงจะส่งจิตออกไปข้างนอกนูน้น แต่มันก็ยังรู้อยู่ภายในนี่นะ,ะร่างกายนี้แปรปวนไปยังไงมันก็รู้อยู่อย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นจึงว่าสู้เราอดกั้นทนทานอยู่ภายในนี่ไม่ยอมส่งกิดออกไปพักข้างนอกอย่างนี้แหละกำหนดเพ่งดูดูไปดูมามันก็เลยจะเห็นไปว่ามันไม่มีเขาไม่มีเราเป็นทุกข์แล้ววะนี้นะ มันมีตั้งแต่ธาตุสีดินน้ำไฟลมแปรปวนไปอยู่เท่านั้นเองนะ่ะแล้วมันก็มีวิญญาณนะเป็นผู้รับรู้ความแปรปวนของอัตภาพร่างกายทุกส่วนเนี้เช่นมันเจ็บตาวิญญาณตามันก็รับรู้มันเจ็บหูวิญญาณหูก็รับรู้ความเจ็บหูนั้น มันเจ็บจมูกวิญญาณจมูกมันก็รับรู้มันเจ็บลิ้นวิญญาณลิ้นมันก็รู้มันเจ็บสารพางร่างกายใดส่วนหนึ่งอย่างนี้เนะี่ยวิญญาณมันก็รับรู้แล้วมันก็ส่งเข้าไปหาดวงจิตนั้นให้จิตรับรู้อีกทีหนึ่งว่าตนเจ็บร่างกายส่วนนั้นส่วนนี้ หรือว่าตนเจ็บตาเป็นต้นอย่างนี้นะนั่นแหละ <c oughs> <c oughs> เมื่อเราเข่งดูวิญญาณนี้เข้าไปมันก็จะเห็นแจ้งว่าวิญญาณนี้ก็สักแต่ว่าวิญญาณน่ะสักแต่ว่าความรู้เป็นสภาะวะธาตุอันหนึ่งเท่านั้นเองท่านเรียกว่าวิญญาณธา,าตุนี่ธาตุแห่งความรู้ นิสัตโตมีใช่สัตว์นิชีโวมีใช่ชีวิตสูญโยเป็นของว่างเปล่าทาตุมัตตโกสักแต่ว่าเป็นสภาวะธาตุเท่านั้นเองพระศาสราทรงพระประสงค์ให้พุทธบริษัทเพ่งพิจารณาด้วยอำนาจแห่งปัญญาให้มันเห็นแจ้งในน้ำในรูปตามเป็นจริงอย่างนี้ ให้มันเห็นลงเป็นสภา,วธ,า,ธสภาวธรรมอยาให้มันเห็นว่ามีเรามีเขาอยู่ในนั้นถ้ามันเห็นว่ามีเรามีเขาอยู่ในนั้นมันก็ทุกข์อยู่ร่าไปเลย,ย<ม>เจ็บตรงไหนก็ว่าเราเจ็บตรงนั้นปวดตรงไหนก็ว่าเราปวดตรงนี้มีแต่เรามีแต่เราอยู่อย่างนั้นเลยอ่ามันจะมาให้เป็นทุกข์อย่างไรเลานี่แหละถ้าว่าปัญญามันดําเนิน เพ่งพิจารณาให้เห็นตามสภาพความจริงอย่างว่านี้แล้วเมื่อก็สอนจิตเลยสอนจิตให้รู้ว่ามันไม่ใช่เราซะแล้ววันนี้ไม่ใช่ของเราของเขาอะไรเป็นแต่สภาวาธาตุสภาวาธรรมอาศัยกันอยู่โดยอาศัยเหตุปัจจัยเหตุปัจจัยก็คือบุญบาปนั่นแหละบุญบาปที่ตนได้ทํามาแต่ก่อนนั่นแหละมันมาอุปถัมภ์บำรุงอัตภาพร่างกายนี้ให้เป็นอยู่ไปได้ เมื่อหมดเหตุหมดปัจจัยเหล่านั้นแล้วรูปกายนี้มันก็แตกดับลงไปนี่มันก็มีเท่านี้เองเนี่ยมันจะมีอะไรล่ะแต่ว่าคนเรามันไม่ยอมพิจารณานะอมันไม่ยอมพิจารณาให้มันรู้แจ้งเหตุปัจจัยของชีวิตดังกล่าวมานี่ตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นมันจึงวางไม่ได้ปรงไม่ตกวางไม่ลงมันจะวางลงไป ไว้ตามสภาพของมันแล้วทำจิตให้เป็นอุเบกขาอยู่อย่างนี้นะมันทำไม่ได้มันอุเบกขาได้แต่เวลาที่ร่างกายนี่เป็นปกติอยู่เท่านั้นแหละเพราะว่าร่างกายนี้มันแปลปวนไปที่นี่เอาแล้วอุเบกขาแตกเลยแบเนี้เป็นอย่างนั้นท่านผู้รู้ทั้งหลาย ท่านไม่เป็นอย่างนั้นเวลาร่างกายนี่เป็นปกติความรู้สึกต่อร่างกายนี่มันก็เป็นอุเบกขาอยู่งั้นแหละเวลาร่างกายอันนี้มันแปรปวนวันไว้ไปจิตของท่านก็เป็นอุเบกขาอยู่อย่างนั้นไม่เศร้าโศกเสียใจกับร่างกายอันนีน้ไม่เดือดร้อนอะไรกับร่างกายนี้เพราะว่าในพิจารณามัน เห็นแจ้งชัดตามเป็นจริงมาแล้วก่อนที่มันจะวิบัติแปลปวนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาพิจารณาเอาเวลามันวิบัติมันแปลพวนนี่เท่านั้นเองเวลาปกติก็พิจารณาอยู่อย่างนั้นความรู้ความเห็นอันนี้มันแจ่มแจ้งอยู่ในใจอย่างนั้นเรื่อยไปนี่มันมันจึงเป็นเครื่องประกันจิตอันนี้ไม่ให้เป็นทุกข์เดือดร้อนได้ดังนั้น เราทุกคนนะก็มีจิตใจอันนี้เหมือนกันทั้งนั้นแล้วก็ต่างคนก็มีศรัทธามีความเชื่อความเลื่อมใสในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ว่าเป็นนิยานิกระทำนำผู้ปฏิบัติตามให้พ้นจากทุกข์ภัยได้จริงๆนี่เราเชื่อกันอย่างนี้ไม่ใช่เหรอหรือว่ายังสงสัยอยู่นี่ก็ลองถามตัวเองดูก็ได้ <c oughs> อันนี้มันก็นับว่าเป็นเป็นสิ่งที่ควรคิดนะบางคนยังสงสัยอยู่อ่ะสงสัยว่าการปฏิบัติตามะธรรมไปอย่างนี้มันจะพ้นทุกได้จริงหรืออย่างนี้บางคนอาจสงสัยอยู่ก็ได้นี่ <c oughs> ดังนั้นต้องย้ำกับตัวเองให้มันแน่นอนนะว่าตนเองเห็นอย่างไรเขาพระพุทธเจ้ารัสว่า พระธรรมคำสอนของพระองค์นี่นะเป็นนิยานิกะธรรมนาผู้ประพฤติปฏิบัติตามให้พ้นจากทุกภัยได้จริงอย่างนี้นะวันนี้เท่าที่เราปฏิบัติกันมานี่นะเราพ้นทุกไปได้มากน้อยเพียงใดอ,อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราทุกคนจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ถ้าหาว่าพิสูจน์ตัวเองไม่ได้การปฏิบัติมานี่มันก็เลยไม่ได้ผลอะไรเลย ไม่ไม่มั่นใจเลยให้พากันเข้าใจเมื่อเราลงปฏิบัติมาถึงขนาดนี้แล้วเราต้องมั่นใจให้ได้สิการที่มันจะมั่นใจได้ก็เพราะว่าไอ้ตนน้อมใจลงสู่ธรรมะของจริงได้จริงๆธรรมะของจริงปรากฏในใจของตนจริงๆรงอย่างนี้เรามันถึงมั่นใจได้ ถ้าน้อมใจลงไปแล้วเห็นแต่ของไม่จริงทำของจริงไม่เห็นเลยอย่างนี้นะมันก็มั่นใจไม่ได้แล้วเมื่อไปเห็นแต่เรื่องไม่จริงมันก็จิตใจก็แปรพวนไปเลยแบบน,นี้ถ้าน้อมใจลงไปพิจารณาไปพิจารณามาในสุดมันรวบยอดลงได้ว่าความจริงของสังขารร่างกายนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆเราไม่สงสัยเลยอย่างนี้นะนี่ เช่นอย่างว่าทุกนี่นะเราเรากําหนดรู้อยู่รู้เท่าอยู่ทุกน,นีร่รู้ยังไงรู้เท่ารู้ว่าสังขารขันห้าอันนี้เป็นทุกข์ต่างหากเราไม่ไ,ม,ไม,ม่เราไม่ได้เป็นทุกข์คือเราไม่ได้มีอยู่ในขันหนะ้านั้นหรือขันห้าต่างหากหรือว่าสังขารต่างหากมันเป็นทุกข์นี่คําว่ารู้เท่าทุกนะรู้อย่างนี้แหละถ้ารู้อย่างนี้แล้ว จิตมันก็ไม่เดือดร้อนแต่ว่ามันก็รู้ทุกข์อยู่นั่นแหละแต่